สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันใหม่นะคะสำหรับการเรียนการสอนออนไลน์ในวิชาการงานอาชีพ ระดับประถมศึกษาปีที่ 5 สำหรับในการเรียนในครั้งนี้นะคะ เราจะเรียนในเรื่องกระบวนการซ่อมแซม และการซ่อมแซมบานพับประตูหน้าต่าง หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 งานช่างสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนในเรื่องกระบวนการซ่อมแซมอุปกรณ์ บานพับประตูและหน้าต่าง คุณลักษณะอันพึงประสงค์ นักเรียนสามารถอธิบายการทำงานแต่ละขั้นตอนได้ถูกต้องตามกระบวนการ นักเรียนสามารถรับผิดชอบหน้าที่และมีความคิดสร้างสรรค์ในการทำงาน นักเรียนสามารถปฏิบัติตนอย่างมีมารยาทในการทำงาน ร่วมกับสมาชิกในครอบครัว ก่อนจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ ให้นักเรียนไปฝึกอ่านและท่อง conversation นะคะ Are you ready? Let's go!
Dialogue about telling the time. What time is it?
It's 6 o'clock.
What time do you leave for school?
At 6:30.
What time do you have breakfast?
At 7:10.
When will you have lunch?
At 12:15.
When do you go to bed?
I go to bed at 9 p.m.
What is the meaning of AM?
It means ante meridian. From midnight to midday.
What is the meaning of PM?
It means post meridian. From midday to midnight.
คำศัพท์ในบทเรียน Repeat after me ให้นักเรียนพูดตาม2ครั้ง
Number 1. Mechanic work. Mechanic work.
แปลว่า งานช่าง
Number 2. Tools. Tools.
แปลว่า เครื่องมืองานช่าง
Number 3. Safety. Safety.
แปลว่า ความปลอดภัย
ก่อนเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนในครั้งนี้นะคะ คุณครูขอทบทวนเนื้อหาความรู้ในคลิปสัปดาห์ที่แล้วนะคะ การวิเคราะห์ปัญหาและหาสาเหตุของอุปกรณ์ของใช้ภายในบ้านของเรา ถ้าเกิดมีการชำรุด เราจะต้องวิเคราะห์จากสิ่งใดนะคะ อาจจะสรุปได้ดังนี้ เพราะเหตุใดอุปกรณ์ของใช้ในบ้านของเราจึงชำรุด สาเหตุก็คือ เพราะอุปกรณ์ของใช้อาจจะเสื่อมสภาพหรือการใช้งานที่ไม่ถูกวิธีของเรานั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ มาสู่ช่วงลับสมองค่ะ สนิม น้ำมันกันสนิมคืออะไร สนิมคือโลหะที่มีสภาพที่เปลี่ยนไป ซึ่งเกิดจากการทำปฏิกิริยาทางเคมี โดยมีอากาศและความร้อน ความชื้นหรือน้ำ จึงทำให้เกิดสนิมได้ คำถามนะคะ ถ้าเราไม่มีน้ำมันจักรสำหรับหยอดบานพับประตูหรือหน้าต่าง เราจะใช้อะไรแทนในการใช้หยอดบานประตูและหน้าต่างได้บ้างคะ คำตอบก็คือ กระบวนการซ่อมแซมอุปกรณ์ของใช้ในบ้าน การซ่อมแซมอุปกรณ์ของใช้ในบ้านให้ได้ผลงานที่มีคุณภาพ ประหยัดเวลา แรงงาน และค่าใช้จ่ายในการทำงาน ควรปฏิบัติตามกระบวนการดังต่อไปนี้ ค่ะ กระบวนการในการทำงานนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ คือการวางแผนการทำงานค่ะ การวางแผนการทำงานมีด้วยกัน2ข้อนะคะ ข้อแรก เราต้องกำหนดเป้าหมายในการทำงานของเราให้ชัดเจน เช่น ประกอบอย่างไร ติดตั้งอย่างไร วิธีการซ่อมแซมปฏิบัติอย่างไรนะคะ การดูแล การบำรุงรักษาทำได้อย่างไร รวมถึงขั้นตอนในการผลิตชิ้นงานค่ะ ต่อมาค่ะ ข้อที่2 กำหนดวิธีการในการทำงาน และเครื่องมือที่เราจะใช้ในการทำงานให้พร้อมนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะจะเป็นเรื่องของการปฏิบัติตามแผนงานนะคะ การปฏิบัติตามแผนงานก็คือ ปฏิบัติงานตามที่เราได้วางแผนไว้นะคะ ว่าเราต้องการจะทำอะไรตามขั้นตอนในการปฏิบัตินั่นเองนะคะ ต่อมาข้อ 3 การประเมินผลการทำงาน การประเมินผลการทำงานนะคะ ให้เราตรวจสอบผลงานว่ามีข้อบกพร่องอย่างไร แล้วนำข้อบกพร่องนั้นมาปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะสอนนักเรียนในเรื่องของการซ่อมแซมบานพับประตูและหน้าต่างค่ะ ที่เราสามารถทำเองได้ที่บ้านนะคะ บานพับประตูและบานพับหน้าต่าง ที่ติดตั้งอยู่ในห้องต่างๆของบ้าน เมื่อใช้ไปนานๆนะคะ อาจจะเกิดเสียงดังและฝืดขณะที่เราเปิดปิด ซึ่งสามารถซ่อมแซมได้นะคะ โดยใช้กระบวนการดังนี้ นักเรียนสังเกตไหมคะ เด็กเขาถามว่าบานประตูมีเสียงดังเอียดเอียดจะทำอย่างไร ขั้นตอนที่1เลยนะคะ เราต้องวางแผนในการทำงานค่ะ กำหนดเป้าหมายในการทำงาน การซ่อมแซมบานพับประตูและหน้าต่าง เพื่อไม่ให้ฝืดและเกิดเสียงดังขณะเปิดปิด 2. กำหนดวิธีการทำงานและเครื่องมือที่ใช้ในการทำงาน รวมถึงวิธีการทำงานนะคะ เช่น หยอดน้ำมันจักรในบริเวณบานพับของประตูและหน้าต่างที่ฝืดและมีเสียงดังขณะเปิดปิดนั่นเองนะคะ นี่เป็นวิธีการวางแผน ต่อมานะคะจะเป็นขั้นตอนการปฏิบัติงานตามแผนค่ะ ซ่อมแซมบานพับประตูและบานพับหน้าต่างโดยใช้วิธีการและเครื่องมือที่เราวางแผนไว้ ต่อมาค่ะเป็นการประเมินผล การประเมินผลการทำงานนะคะ ทดลองเปิดปิดประตูและหน้าต่างที่เราได้หยอดน้ำมันจักรแล้ว ว่าเมื่อเราเปิดหรือปิดได้คล่องตัวขึ้นไหมนะคะ และมีเสียงดัง หรือถ้ายังฝืดหรือยังมีเสียงดังอยู่ ให้เราหยอดน้ำมันจักรซ้ำอีกครั้งหนึ่ง และทดลองทำแบบนี้ซ้ำอีกครั้งนะคะ ค่ะสำหรับเรื่องต่อไปนะคะ คุณครูจะขอพูดถึงเรื่องอุปกรณ์ของงานช่างนะคะ อุปกรณ์งานช่างบางชนิดนะคะ นักเรียนก็จะพบเห็นและคุ้นเคยนะคะ ที่บ้านของนักเรียนอาจจะมีนะคะ หรือเราจะเห็นผู้ปกครองไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะ ใช้อุปกรณ์งานช่างที่อยู่ในบ้านในการซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆในบ้านของเรา ลองมาดูกันนะคะ อุปกรณ์งานช่างชิ้นแรกที่ครูนำมาให้นักเรียนได้ดูนะคะ คือค้อนนะคะ ค้อนนะคะใช้สำหรับตอกตะปูนะคะ และสามารถใช้ถอนตะปูได้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะตะปูนะคะ ตะปูนะคะเราจะใช้สำหรับยึดตรึงชิ้นงานไม้นะคะ งานเหล็กหรืองานโลหะ ถ้านักเรียนสังเกตดีๆนะคะ ตะปูจะมีหลายแบบ จะเป็นตะปูที่ใช้ตอกกับไม้ เป็นตะปูที่ใช้ตอกกับปูนนะคะ และมีตะปูที่ใช้สำหรับตอกกับโลหะด้วยนะคะ ค่ะ อุปกรณ์งานช่างชิ้นต่อไปนะคะ คือน็อตนะคะ น็อตใช้สำหรับใช้ร่วมกับสลักเกลียวในการยึดตรึงชิ้นงานนะคะ ที่ต้องการความแข็งแรงมากเป็นพิเศษ นักเรียนจะสังเกตว่าที่หัวน็อตนะคะ จะมี4แฉกนะคะ ตัวนี้จะใช้คู่กับนะคะไขควงนะคะ ไขควงจะนำมานะคะ วางลงตรงรอยที่เป็นรอยแฉกและทำการไขเพื่อให้เกิดความแน่นและแข็งแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะเป็นไขควงค่ะ เมื่อสักครู่ที่คุณครูพูดนะคะ ใช้สำหรับขันและคลายตะปูเกลียวนะคะ เพื่อใช้ยึดชิ้นงานนะคะ ให้มีความแน่นมั่นคงและแข็งแรง ต่อมาค่ะเป็นประแจนะคะ ประแจใช้สำหรับขันน็อตนะคะ จับน็อตให้นิ่ง และคลายน็อตออก หรือขันน็อตเข้านะคะ เพื่อเกิดความแข็งแรงและมั่นคงในการที่เราทำงานช่างค่ะ ค่ะสุดท้ายนี้นะคะคุณครูขอสรุปเนื้อหาบทเรียนนะคะ กระบวนการการซ่อมแซมอุปกรณ์ของใช้ในบ้านนะคะเราควรมีวิธีปฏิบัติตามกระบวนการดังนี้นะคะ อย่างแรกเลยนะคะต้องมีการวางแผนในการทำงานการวางแผนในการทำงานก็คือกำหนดเป้าหมายในการทำงานของเรานั่นเองนะคะต่อมาข้อที่2ต้องปฏิบัติตามงาน นะคะตามแผนที่เราวางไว้ คือทำงานตามแผนงานที่เราได้วางไว้ตั้งแต่ต้นนะคะต่อมาค่ะข้อ3การประเมินผลการทำงานคือตรวจสอบผลงานว่ามีข้อบกพร่องอย่างไรและทำการแก้ไขต่อไปค่ะ ค่ะสำหรับในท้ายคลิปนะคะสำหรับในบทเรียนในครั้งนี้ คุณครูอยากให้นักเรียนนะคะทำแผนผังความคิด Mind Mapping นะคะ ในหัวข้อเรื่องกระบวนการการทำงานนะคะว่ามีขั้นตอนอะไรบ้างตามที่คุณครูได้สอนไว้ในคลิปนี้นะคะ ให้นักเรียนนำมาตกแต่งนะคะโดยการออกแบบแผนผังความคิดนะคะให้สวยงาม โดยการตกแต่งผลงานนะคะด้วยการใช้สี หรือการวาดภาพในการประกอบนะคะ ค่ะ สำหรับสุดท้ายนี้นะคะเด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพของตนเองและบุคคลในครอบครัวนะคะ ด้วยการออกจากบ้านสวมแมสทุกครั้งนะคะล้างมือบ่อยๆและพกเจลแอลกอฮอล์หรือสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะสำหรับใช้ในการล้างมือ ตลอดเวลานะคะด้วยความห่วงใยนะคะสำหรับวันนี้ครูขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้และกลับมาพบกันใหม่อีกครั้งนะคะสำหรับในการเรียนการสอนครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ